คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปไขปริศนาของกลิ่นหอมกรุ่นในยามเช้า กับเมนูกาแฟยอดฮิตที่ครองใจคนทั่วโลกอย่างคาปูชิโน่ครับ เชื่อว่าหลายท่านคงเคยสั่ง หรืออย่างน้อยก็ต้องคุ้นหูคุ้นตากับฟองนมนุ่มๆ โรยผงโกโก้บนถ้วยกาแฟนี้กันมาบ้าง แต่คำถามที่น่าสงสัยก็คือ คุณเคยเอะใจไหมครับว่าคำว่าคาปูชิโน่มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าฟองนมหรือเปล่า หรือมันเป็นชื่อเมืองในอิตาลี แล้วทำไมกาแฟแก้วนี้ถึงมีตำนานเกี่ยวข้องกับนักบวชและสงคราม คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกาแฟธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงระหว่างภาษา วัฒนธรรม ศาสนา และนวัตกรรมเข้าด้วยกัน ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเดินเข้าไปในคาเฟ่แห่งหนึ่ง สั่งคาปูชิโน่สักแก้ว ได้แก้วกาแฟสีน้ำตาลอ่อนกับฟองนมสีขาวนวลอยู่ตรงหน้า คุณอาจคิดแค่ว่านี่คือเมนูกาแฟนมทั่วไป แต่ถ้าวันนี้ผมจะบอกคุณว่า เบื้องหลังชื่อคาปูชิโน่นั้น มีต้นกำเนิดจากคณะนักบวชคาทอลิกกลุ่มหนึ่ง ในศตวรรษที่ 16 และเครื่องดื่มนี้ไม่ได้ถือกำเนิดในอิตาลีตั้งแต่แรกเริ่มด้วยซ้ำ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเปิดตำนานของเมล็ดกาแฟและนักบวชไปด้วยกันเลยครับ หัวข้อที่ 1 ความหมายที่แท้จริงของคาปูชิโน่ เริ่มกันที่การทลายความเข้าใจผิดข้อแรกก่อนเลยครับ คำว่าคาปูชิโน่ที่เราเรียกกันจนติดปาก แท้จริงแล้วไม่ได้มีรากศัพท์ที่แปลว่ากาแฟ นม หรือฟองนมเลยครับ แต่คำนี้มีที่มาจากคำภาษาอิตาลีว่ากัปปุโชที่แปลว่า hood หรือหมวกคลุมศีรษะ เรื่องมันมีอยู่ว่าในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก มีคณะนักบวชกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าคณะคาปูชิน หรือ Capuchin Friars ซึ่งแยกตัวออกมาจากคณะฟรานซิสกันในช่วงศตวรรษที่ 16 ครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นมาก ๆ ของนักบวชกลุ่มนี้คือ ท่านจะสวมชุดจีวรยาวที่มีสีน้ำตาลแดง หรือสีน้ำตาลเข้ม และมีหมวกฮูดใบเล็ก ๆ แหลม ๆ ติดอยู่ที่ด้านหลังเสื้อครับ ทีนี้เมื่อชาวบ้านเห็นสีกาแฟที่ผสมกับนม หรือครีมจนกลายเป็นสีน้ำตาลนวลๆ มันดันไปบังเอิญเหมือนกับสีจีวรของนักบวชกลุ่มนี้ครับ คนในสมัยนั้นจึงเรียกเครื่องดื่มสีน้ำตาลนี้แบบเล่น ๆ ว่าคาปูชิโน่เพื่อเปรียบเทียบสีของกาแฟกับสีชุดของนักบวชนั่นเอง ดังนั้นจำไว้เลยนะครับ ว่าชื่อนี้มาจากสีไม่ใช่รสชาติ และไม่ใช่เทคนิคการชงครับ หัวข้อที่ 2 ต้นกำเนิดไม่ได้อยู่ที่อิตาลี แต่เริ่มจากเวียนนา หลายคนคิดว่าคาปูชิโน่เป็นเครื่องดื่มอิตาลีแท้ๆ แต่ความจริงแล้วชื่อและแนวคิดดั้งเดิมเกิดขึ้นก่อนในเมืองเวียนนาประเทศออสเตรีย ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 18 เลยครับ ในสมัยนั้น ชาวเวียนนาเรียกเครื่องดื่มกาแฟที่ผสมครีมหรือนม จนได้สีน้ำตาลคล้ายชุดนักบวชกลุ่มนี้ว่าคาปูซิเนอร์ ซึ่งเป็นคำภาษาเยอรมันที่แปลและมีความหมายตรงกับคำว่าคาปูชิน อย่างที่ผมเล่าไปในหัวข้อที่ 1 นั่นเองครับ และเจ้าคาปูชิโน่เนี่ยมันไม่ใช่กาแฟใส่ฟองนมแบบที่เรากินกันทุกวันนี้นะครับ แต่มันคือกาแฟดำที่นำมาผสมกับครีมและน้ำตาล บางสูตรใส่เครื่องเทศด้วย จนสีของน้ำกาแฟเปลี่ยนจากสีดำเข้ม กลายเป็นสีน้ำตาลแดง นี่คือบรรพบุรุษตัวจริงของคาปูชิโน่ครับ เป็นเครื่องดื่มของชนชั้นสูงและปัญญาชนในเวียนนาในสมัยนั้น ต่อมาเมื่อวัฒนธรรมกาแฟจากเวียนนาเดินทางข้ามไปยังอิตาลี โดยเฉพาะทางตอนเหนือที่เคยอยู่ใต้อิทธิพลของจักรวรรดิออสเตรีย ชื่อนี้ก็ถูกปรับเป็นภาษาอิตาลีว่าคาปูชิโน่ครับ หัวข้อที่ 3 ตำนานนักบวชกู้ชาติ และความเชื่อที่ต้องเข้าใจใหม่ นอกจากเรื่องประวัติศาสตร์แล้ว ยังมีตำนานสนุกๆที่คนมักจะเล่าต่อกันมาด้วยครับ มีเรื่องเล่าว่าในปีคริสตศักราช 1683 หลังสงครามกรุงเวียนนาสิ้นสุดลง กองทัพออตโตมันหรือตุรกีได้ทิ้งกระสอบเมล็ดกาแฟไว้เป็นจำนวนมาก ชาวเวียนนาลองเอามาชงดื่ม แล้วพบว่ามันขมปี๋จนดื่มแทบไม่ลง ตำนานเล่าว่ามีนักบวชท่านหนึ่ง ชื่อมาโกดาวิอาโน ซึ่งท่านเป็นนักบวชคณะคาปูชินนี่แหละครับ เป็นผู้แนะนำให้เติมน้ำผึ้งและนมลงไปเพื่อกลบความขม จนกลายเป็นที่มาของเครื่องดื่มชนิดนี้ แม้ว่าเรื่องนี้จะฟังดูโรแมนติกและดูศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ผมต้องเรียนตามตรงว่าในทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าท่านมาโก้เป็นคนคิดค้นสูตรนี้จริงหรือไม่ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องเล่าตำนาน หรือ folklore มากกว่าครับ แต่สิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงแน่นอนคือ ชื่อเครื่องดื่มนี้มาจากสีจีวรของคณะนักบวชที่ท่านสังกัดอยู่นั่นเองครับ หัวข้อที่ 4 พัฒนาการจากอดีตสู่ปัจจุบัน หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 คาปูชิโน่เริ่มได้รับความนิยมไปทั่วโลกอย่างแท้จริงครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คาปูชิโน่แพร่หลายก็คือ การพัฒนาของเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซแบบปั๊ม และหัวตีฟองนม ที่ทำให้บาริสต้าสามารถผลิตคาปูชิโน่คุณภาพสูง ได้อย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอ ในปี 2006 สถาบันกาแฟอิตาลีได้กำหนดมาตรฐานของคาปูชิโน่ไว้อย่างเป็นทางการว่า ควรประกอบด้วยเอสเปรสโซ่1ส่วน นมร้อน 1 ส่วน และโฟมนม 1 ส่วน โดยมีความสูงรวมประมาณ 150 ถึง 180 มิลลิลิตรครับ แต่ที่น่าสนใจคือ รสนิยมการดื่มคาปูชิโน่ในอิตาลีกับประเทศอื่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ชาวอิตาลีดื่มคาปูชิโน่เฉพาะในมื้อเช้าเท่านั้น เพราะคิดว่านมเป็นอาหารที่หนักและย่อยยาก ไม่เหมาะจะดื่มหลังมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็น ขณะที่ในหลายประเทศ รวมถึงไทย เราดื่มคาปูชิโน่ได้ทั้งวันโดยไม่มีข้อจำกัดนี้ครับ และนอกจากนี้คาปูชิโน่แบบอิตาเลียนแท้ๆ จะไม่มีการโรยผงโกโก้หรือช็อกโกแลตด้านบนครับ การโรยผงเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมที่ปรับเปลี่ยนตามท้องถิ่นนอกอิตาลีต่างหากครับ หัวข้อที่ 5 วัฒนธรรมการดื่ม ฉบับอิตาลี และวิธีดื่มให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ก่อนจะจบบทนี้ผมมีเกร็ดวัฒนธรรมเล็กๆ น้อยๆ มาฝากครับ ถ้าคุณไปเที่ยวอิตาลี แล้วสั่งคาปูชิโน่หลังมื้อเที่ยง หรือหลังอาหารเย็น คนอิตาเลียนอาจจะหันมามองหน้าคุณด้วยความแปลกใจครับ เพราะสำหรับชาวอิตาลีแล้วคาปูชิโน่คือเครื่องดื่มอาหารเช้าเท่านั้นครับ เหตุผลง่ายๆ คือ เขามองว่านมปริมาณมากในคาปูชิโน่ถือเป็นอาหารที่หนักท้องเกินไปสำหรับดื่มหลังอาหารมื้อหลัก เดี๋ยวจะทำให้ท้องอืดและย่อยยาก ดังนั้นถ้าอยากทำตัวกลมกลืนกับชาวท้องถิ่น ลองสั่งคาปูชิโน่คู่กับครัวซองตอนเช้าดูนะครับ รับรองว่าฟินและดูเป็นโปรแน่นอน และถ้าจะดื่มคาปูชิโน่ให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุด ลองเลือกแบบดั้งเดิมครับ คือเอสเปรสโซ นมร้อนและโฟมนม ไม่เติมน้ำตาลหรือไซรัปมากเกินไป เพราะกาแฟดำมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าเติมของหวานเยอะเกินไป ก็อาจเพิ่มแคลอรี่โดยไม่จำเป็นครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้รู้แล้วนะครับว่าคาปูชิโน่ไม่ใช่ชื่อที่ตั้งขึ้นมาเล่น ๆ แต่เป็นชื่อที่เกิดจากสีของชุดนักบวชคาทอลิก ผ่านการเดินทางจากเวียนนาในศตวรรษที่ 18 มาถึงรูปแบบอิตาลีใหม่ที่เราคุ้นเคยครับ ความจริงนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เราหมดสนุกกับการดื่มกาแฟ แต่เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า ของธรรมดาในชีวิตประจำวันอย่างแก้วกาแฟ ก็มีเรื่องราว ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมซ่อนอยู่ครับ คราวหน้าถ้าคุณยกแก้วคาปูชิโน่ขึ้นจิบ ลองยิ้มเบาๆ แล้วคิดในใจว่า แก้วนี้ไม่ได้แค่ให้ความตื่นตัว แต่ยังเล่าเรื่องราวข้ามเวลาหลายร้อยปีให้ฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Did You Know? คุณรู้หรือไม่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไปจะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ อย่าลืมนะครับ ว่าการรู้เท่าทัน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้น และปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ